ก็สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้ช่างใจจะมาแชร์เทคนิควิธีการ ล็อกการทำงานของ โช้คไฟฟ้ารถจักรยานยนต์นะครับ ตัวนี้คือตัวหน้าตาโช้คไฟฟ้านะครับ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราป้อนไฟ 12 โวลต์ เข้าสู่ วงจร เมื่อเราป้อนไฟ 12 โวลต์เข้าสู่วงจรเนี่ย กลไกด้านในมันก็จะดัน ตัวโช้คออกมาครับ ดันลูกโช้คออกมา เราจะปล่อยให้ วงจรไฟฟ้าทำงาน จนกว่ามันจะดันตัวลูกโช้คออกมาจนสุด เสร็จแล้วเราจะล็อกมันไว้ ด้วย กาวร้อนนะครับ เพราะผมเจอปัญหาคือว่า รถจักรยานยนต์บางคันเนี่ยโช้คไฟฟ้ามัน ไม่ทำงานครับ โช้คไฟฟ้ามันชอบค้าง มันชอบเปิดตลอด พอโช้คไฟฟ้ามันค้างมันเปิดตลอดเนี่ย มันจะทำให้รถกินน้ำมันเชื้อเพลิงครับ เปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง เปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงไม่พอ รถยังสตาร์ทยากอีก ก็เลยเลือกใช้วิธีนี้ครับ เดี๋ยวรอให้มันดันขึ้นมาจนสุด โช้คตัวนี้ถ้าไม่มีไฟป้อนไปเลี้ยงครับมันจะดึงตัวกลับคืน มันจะทำงานก็ต่อเมื่อมีการป้อนไฟเข้าไป ในกรณีที่รถบางเคสบางคันเนี่ย สายไฟเมนมันขาดในครับมันไม่สามารถป้อนไฟมาเลี้ยงเจ้าตัวโช้คไฟฟ้าได้ ผมขี้เกียจไล่หา จุดบอดจุดบกพร่องมันก็เลย ใช้วิธีรัดเอาเลยครับ ใช้ได้เหมือนกันครับใช้ รถบางคันนี่ไม่จำเป็นต้องมีโช้คก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คาดว่ามันขึ้นมาสุดแล้วแหละ ที่ยก กาวไปเลย หยอดกาวไปเลยครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอให้กาวแห้ง พอกาวแห้งเราก็จะเอาไปติดตั้งใส่ตัวรถคืนครับ เอามาให้รับชมเป็นแนวทางนะ สามารถ ประยุกต์ใช้ทำตามได้ครับ ล็อกการทำงานของโช้คไฟฟ้าครับ ระหว่างนี้อย่าเพิ่งปลดล็อกสายไฟครับ รอให้กาวมันแห้งก่อน รอสักประมาณ10 นาทีครับ